วันนี้เมืองทองทีวีของเราได้มีโอกาสเจอกัปตันโก้ ดัสกร ทองเหลานะครับ ซึ่งกัปตันโก้ก็คือหนึ่งในสองนักเตะไทยที่จะมีโอกาสได้ลงสนามในทัวร์นาเมนต์ Global Legends Series นะครับ ที่รวมตำนานนักเตะซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกไว้เกือบ สามสิบ ชีวิตเลยนะครับ ซึ่ง กัปตันโก้ ดัสกร ทองเหลานั้นจะอยู่ทีมเดียวกับหลุยส์ ฟิโก้นะครับ ซึ่งจะลงสนามในวันที่ ห้า ธันวาคมนี้ เมืองทองทีวีของเรามีบทสัมภาษณ์ของพี่โก้ ดัสกร ทองเหลาถึงความรู้สึกที่จะได้ลงสนามเคียงข้างเหล่าซูเปอร์สตาร์ระดับโลกทั้งสองทีมแบบนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นสองนักเตะไทยที่ได้เล่นในทัวร์นาเมนต์พิเศษ จี แอล เอส Global Legends Series นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับโก้
ก่อนอื่นเลยครับรู้สึก มันมันเป็นอะไรที่พูดพูดออกมายากนะ การที่คนคนไทยคนหนึ่งจะได้เจอแบบกับนักเตะระดับโลกได้อยู่กับเขาแบบทั้งวันอะไรเงี้ยมันมันรู้สึกว่ามัน รู้สึกภูมิใจนะครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติกับตัวเองแล้วก็กับกับกับสโมสรด้วยกับทุกคนกับคนไทยทุกคนด้วยครับ
โก้อยู่ในทีมของใครครับ
ทีมเดียวกับฟิโก้ครับส่วนพีเทอร์อยู่ทีมคานาวาโร่ครับ ครับผม
โดยส่วนตัวและแอบชื่นชอบนักเตะคนไหนบ้างใน สามสิบ กว่าคนนี้ฮะ
โอ้ยที่เอ่ยมานี่ผมชื่นชอบทุกคนนะครับชื่นชอบคนจริงๆแล้วก็ติดตามเขาเขาทุกคนเนี่ยเราเห็นในทีวีตลอดอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเขาทุกคนมีชื่อเสียงเป็นนักเตะระดับโลกจริงๆซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์จริงๆที่ที่เขาได้มาร่วม ถวายพรร่วมกับเราในวันที่ห้านี้ก็รู้สึก รู้สึกดีใจแล้วก็ส่วนตัวแล้วรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็อยากอยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆอยากให้เจออยากเจอพวกเขาเร็วๆที่สุดครับ
นี่กำลังจะถามเลยครับว่าถึงเวลามันจะตื่นเต้นจนทำให้เราไม่กล้าส่งให้เขาหรือไม่กล้าไปขอบอลจากเขาหรือเปล่า
อันอันอันนี้แหละครับอันนี้แหละครับมัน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 จะเป็น มันจะเป็นการเรียนรู้ วิชาฟุตบอลอีกแบบของผมได้เรียนรู้กับ นักเตะระดับโลกซึ่งเซนส์ฟุตบอลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วเราเราก็ได้เรียนรู้แล้วก็มันก็คงเป็นเกมฟุตบอลฟุตบอลมันก็คือฟุตบอล ไม่ว่าใครก็ไม่มีเกรงใจอยู่แล้วแล้วก็ผมว่าทุกคนที่มาก็คืออยากจะโชว์ผลงานของตัวเองอยู่แล้วอยากจะทำให้ฟุตบอลสนุกอยากให้จะมาโชว์โชว์ที่ที่เมืองไทยให้คนไทยได้ดูจริงๆครับ
โดยส่วนตัวและคาดหวังแค่ไหนกับทัวร์นาเมนต์ในวันศุกร์นี้ครับ คาดหวังว่าทีมจะต้องชนะ แล้วก็มีส่วนแอสซิสต์ให้เพื่อนได้ทำประตูหรือเปล่า
ก็หวังว่าจะจะจะตั้งใจว่าอยากอยากยิงยิงสักลูกนะครับแล้วก็ถ้ายิงไม่ได้ก็อยากจะส่งบอลสวยๆให้กับ นักเตะระดับโลกยิงจากจากเราอะไรเงี้ยมันมันเราจะได้พูดได้ว่าเอ้ยยิงยิงส่งให้ยิงมาแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจรู้สึก ตื่นเต้นอ่ะพูดไม่ออกจริงพูดไม่ออกพูดมันเป็นอะไรที่พูดยากจริงๆแล้วก็อยากให้ถึงวันนั้นเราอยากให้อยากเชิญแฟนบอลทุกของเรามามาเข้ามาดูกันเยอะๆครับเพราะว่าสนามเราเองแล้วก็แฟนบอลที่อื่นก็ได้นะครับก็ลงทางด่วนมาแต่อยากให้มาเร็วหน่อยว่าวันนั้นเป็นเป็นวันที่มีงานเยอะมากที่เมืองทองครับผมรถอาจจะติดก็มาเร็วหน่อยก็ดีครับมามาซึมซับบรรยากาศก่อนแข่งดู
หลายคนบอกว่าตั๋วค่อนข้างแพง แต่ว่าถ้าเราดูจริงๆแล้ว สามสิบ กว่าชีวิตเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆ
ผมว่าไม่รู้ว่าโอกาสมันจะเกิดอีก อีกไม่รู้ว่าวันวันไหนผมว่าครั้งนี้เป็นเป็นครั้งครั้งแรกด้วยที่ที่ทุกคนมาพร้อมกันพร้อมเพรียงกันขนาดนี้แล้วก็ เชื่อครับแปดร้อยมันมันมันอาจจะอาจจะแพงไปสำหรับทุกคนนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นผมเนี่ยรักในกีฬาฟุตบอลอ่ะผมก็ต้องเก็บเงินที่จะซื้อบัตรเข้ามาดูนักเตะอย่างหลุยส์ฟิโก้คานาวาโรซึ่งเราเห็นในทีวีซึ่ง บางครั้งเนี้ยมันไม่ได้มาแค่หลุยส์ฟิโก้คานาวาโรซึ่ง ปกติ ทีมจากยุโรปเนี่ย จะพาผู้เล่นสิบเอ็ดคนมาแข่งกับ รวมดาราทีมชาติไทยใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้คือ นักเตะทั้งหมดมาแข่งกันเองในประเทศไทยและเป็นเป็นแมตช์ที่จริงจังซึ่งเป็นครั้งแรกที่เขาจัด รายการนี้และที่สำคัญคือ มาร่วมถวายพระพรวันพ่อกันนะครับซึ่งสนาม เอส ซี จี ก็ ถ้าเราปิดไฟแล้วก็จุดเทียนพร้อมกันมันจะเป็นภาพที่สวยงามแล้วก็ได้ร่วมถวายพระพรกับกับนักเตะระดับโลกร่วมกันครับ
เดี๋ยวว่าจบเกมเราจะถามบรรยากาศอีกครั้งหนึ่งว่าอยู่ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าเนี่ยเขาพูดอะไรกันบ้างเขาบีบอะไรกันบ้างนะ
แน่นอนครับมันมันจะเริ่มตั้งแต่ที่โรงแรมละตอนตอนตอนเที่ยง ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำตัวยังไงกับพี่เทิดก็คงก็คงอยู่กันสองคนผมว่าก็คง คงต้องเตรียมเตรียมเสื้อไปใครอิจฉาก็ฝากเสื้อมาได้นะครับต้องเตรียมเสื้อไปพร้อมให้เขาเซ็นก็ตั้งแต่เที่ยงเดี๋ยวจะมาเล่าเหตุ ทุกอย่างทั้งวันให้ให้แฟนบอลได้ติดตามหลังเกมครับ
เด็กแมนยูด้วยจะได้เจอพอสโคด้วยนะ
นั่นแหละครับที่ผมอยากเจอมากพอสโคจริงๆครับ <laughs> ครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณครับ ครับผมครับ
ก็แฟนคลับ เอส ซี จี Muangthong United ของเราคนไหนนะครับที่ชื่นชอบเหล่านักเตะซุปเปอร์สตาร์หรือว่าเริ่มดูฟุตบอลยุโรปมีพวกเขาเป็นแรงบันดาลใจในการชมฟุตบอลในแต่ละสโมสรนะครับวันที่ ห้า ธันวาคมนี้นะฮะเหล่าซุปเปอร์สตาร์ทั้งหมดจะมาลงสนามเล่นที่สนาม เอส ซี จี Stadium ของเรานะครับเรียกว่า เอส ซี จี Stadium นั้นรองรับงานระดับโลกเลยทีเดียวมาร่วมเป็นหนึ่งในความทรงจำของฟุตบอลประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นที่เมืองไทยแล้วก็สนาม เอส ซี จี Stadium ร่วมกันนะครับสามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับ